จุ๊บแจงก็นั่งเศร้าๆแล้วก็ ใช่ไหมลูกติดจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็ แต่แม่เนี่ยไม่รู้แม่เพิ่งมารู้เมื่อกี้เพราะแม่ก็วิ่งวิ่งรอบไปประชุม ไม่เป็นไรเส้นทางชีวิตอื่นๆก็ยังมีแล้วก็จุ๊บแจงเองถ้ากลับมาในครั้งหน้าอย่างที่แม่สอนนะลูกนะวางแผนระยะยาวพวกเราก็พร้อมเป็นกำลังใจให้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทั้งยี่สิบเก้าคนนะคะก็ ส่งกำลังใจให้จุ๊บแจงด้วยซึ่งจุ๊บแจงก็ต้องเดี๋ยวต้องรีบเดินทางกลับชุมพรด้วยใช่ไหมลูกปรบมือดังๆให้กับเพื่อนค่ะ นะ เก่งแล้วลูกเก่งแล้วนะเก่งแล้วอ่าเก่งแล้วอืม ก็เป็นกำลังใจให้เนาะแน่นอนโชว์ของเราอย่างที่แม่บอกว่าก่อนที่จะรับสมัครพวกหนูด้วยซ้ำไปการทำงานในอีเวนต์ใหญ่ๆมันไม่สามารถคิดแล้วทำได้เลยลูกเราต้องวางแผนกันเป็นแรมเดือนแรมปีเพื่อจะให้โชว์มันออกมาสวยงามเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ก็จะบอกพวกหนูว่า เราจะต้องเต็มโชว์ ด้วยสามสิบชีวิต เมื่อเช้าแม่เน้นแล้วนะว่าโชว์เราต้องยิ่งใหญ่ใช่ไหมก่อนที่จะเข้าไลฟ์ด้วยซ้ำเพราะแม่อยากให้พวกหนูเนี่ยเป็น ไวรัลไปทั่วโลก ว่าหนูทำได้หนูเก่งหนูสวยหนูเจ๋งอะนะคะเดี๋ยวเราก็จะโทรหา waiting list ลำดับที่สามสิบเอ็ดซึ่งได้คะแนนขององค์รวมทั้งหมดอยู่ในที่สามสิบเอ็ด แล้วก็จะเข้ามายืน กับพวกหนูเคียงคู่ไปด้วยกันเนาะและพวกเราก็อย่าลืมมิตรภาพดีๆถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นนะแต่มันยิ่งใหญ่นะแม่ว่าถูกปะเรานั่งอยู่ในห้องเชือดด้วยกันหมดเนี่ยมันรู้สึกไหมว่ามันผูกพันถูกไหมลูก เออ นะให้ทุกคนกอดเพื่อน ถ่ายรูปไว้นะถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก
ขอเป็นกำลังใจให้ครูจุ๊บแจงของเราด้วยนะคะทุกคน
อ่ะยืนกับเพื่อนลูกถ่ายรูป
ถ่ายรูปตรงนี้ไหมครับเด็กๆมาสาวๆมา
อ่ะ
สาวๆมา
ถ่ายรูปนะคะแล้วก็
รอติดตามนะคะ
อ่ารอติดตามต่อไปนะคะว่า
กองประกวด เอ็มยู ที
เดี๋ยวให้ประกาศแบบเธออย่าใกล้อย่างฉันหน้าเหี่ยว
โอเค
อ่ะหันไปดิ อ่ะก็จะบอกว่า เออ จะปิดไลฟ์แล้วนะคะเพราะเดี๋ยวแม่ปุ้ยจะต้องไปงานเลี้ยงกับกลุ่มเพื่อนๆผู้ใหญ่ของแม่เดี๋ยวเขาจะไล่ออกจากกลุ่มแล้วเนี่ยนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแฟนๆงดดราม่างดเวอร์วังมโนแจ่มนะคะมีความสุขทุกคนติดตามไปค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมีอะไรแซ่บๆให้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะคะพี่เอ็ม มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ไหม บอกใบ้หน่อยซิ
ความลับ
นี่นะคะเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้ครูจุ๊บแจงกันหมดเลยก็
ความลับ ฉันชอบเต้นนะต้องให้ฉันเต้น
วันนี้ครูจุ๊บแจงถือว่าผ่านเข้ารอบ สามสิบ คนมานะคะ เป็นอะไรที่